ทะเลาะกับใบบอนอีกเอาเอา เอา เอาเข้าไปลูก อืม เอา สนุกไหมลูก เละพอดีใบบอนกูเนี่ย โอ้ โอ้ย ไปไหนอะลูก เงินมานี่เร็ว ลงมาลงมา
ไปเข้ากรง
วิ่ง เขาเล่นนะก็ดีใจ มึงไม่เบรกเลยถุงเงิน เบรกหน่อยสิลูก ถุงเงินมานี่ เอาไปไหนต่อ เงิน กำลังติดสัตว์นะฮะ อุ้มต้องใส่ถุงมือ